น้องวันใหม่เป็นสาวแล้ว น้องวันใหม่เป็นสาวแล้วอยากใส่ชุดนี้ เป็นอีกหนึ่งสาวสวยน่ารักมากความสามารถ และเป็นลูกสาวคนเล็กของคุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์สำหรับน้องปีใหม่ และในวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมเรื่องราวของเธอกันค่ะ ต้องบอกเลยว่าลูกสาวคนเล็กของคุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์ ซึ่งเป็นน้องของสามเฮียหล่อ ระดับพระเอก บอย ปกรณ์ หน่องธนา และพัชฉัตรบริรักษ์ สำหรับน้องวันใหม่ ที่ตอนนี้มีแฟนคลับเป็นของตัวเองแล้ว และเผลอแป๊บเดียว ก็เริ่มโตเป็นสาวแล้วกำลังเข้าสู่วัยทีนเลยค่ะ เห็นได้จากภาพที่คุณแม่ลง ไอ จี หรือพวกพี่ๆลง ไอ จี อัปเดตพัฒนาการให้ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดในอินสตาแกรมของเฮียบอย ได้โพสต์ภาพของน้องวันใหม่ ยืนถือชุดว่ายน้ำทูพีซสีม่วง โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า นางส่งมาบอกในกลุ่มว่า นางผอมเจอกัน แฮชแท็กเจอกรรไกรข้าไงล่ะ จะตัดให้ยับเลย ฉับฉับฉับ แฮชแท็กอีก สามพัน ปีค่อยมาขอใหม่ งานนี้ดูออกเลยนะคะว่าเฮียบอยเนี่ยห่วงน้องสาวคนนี้จริงๆค่ะ